สวัสดีครับผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในโครงการคมนาคมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน เส้นทางกรุงเทพมหานครหนองคายระยะที่ 2 ซึ่งเป็นเส้นทางที่จะเชื่อมต่อเข้ากับทางรถไฟจีนลาว กลายเป็นเครือข่ายการเดินทางที่เปิดประตูสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ไทยก้าวสู่ศูนย์กลางคมนาคมระดับภูมิภาคในปี 2026 โครงการรถไฟความเร็วสูงเส้นทางนี้เป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยกับประเทศจีน ภายใต้แผนยุทธศาสตร์ One Belt One Road ของจีนและยุทธศาสตร์เชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานของอาเซียน โดยในเส้นทางกรุงเทพมหานครหนองคายระยะทางรวมกว่า 600 กิโลเมตร ได้แบ่งการก่อสร้างออกเป็น 2 ระยะซึ่งระยะแรกจากกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมาได้เริ่มต้นไปก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนระยะที่ 2 คือช่วงนครราชสีมาหนองคายเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดเพราะจะเชื่อมเข้าสู่สะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่ 1 ที่จังหวัดหนองคายทำให้รถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพมหานคร สามารถวิ่งตรงเข้าสู่เวียงจันทร์และต่อเนื่องไปยังเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงจีนลาวที่ไปสิ้นสุดที่คุนหมิง มณฑลยูนนานประเทศจีน ลองจินตนาการดูครับจากกรุงเทพมหานครเราจะสามารถนั่งรถไฟความเร็วสูงไปถึงคุนหมิงได้ในอนาคตภายในเวลาเพียง 10-12 ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์การเดินทางระหว่างประเทศของภูมิภาคนี้ ในส่วนขององค์การออกแบบและเทคนิครถไฟความเร็วสูงไทยจีนเส้นกรุงเทพมหานครหนองคายจะใช้มาตรฐานเทคโนโลยีของจีนความเร็วสูงสุดในการเดินรถอยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ในการใช้งานจริงจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 200-250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อความปลอดภัยและเสถียรภาพเส้นทางนี้จะมีสถานีสำคัญหลายแห่ง เช่นนครราชสีมาขอนแก่นอุดรธานีและหนองคายแต่ละสถานีออกแบบให้รองรับผู้โดยสารจำนวนมากมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันและออกแบบอย่างทันสมัยผสมผสานเอกลักษณ์ท้องถิ่นเข้าไปด้วย เมื่อมองในมุมเศรษฐกิจโครงการนี้จะกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างมหาศาล เราจะเห็นเมืองใหญ่อย่างนครราชสีมา ขอนแก่นและอุดรธานีพัฒนาไปสู่ศูนย์กลางการลงทุนการท่องเที่ยวและการขนส่งสินค้าการเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปอีสานจะรวดเร็วขึ้นจากเดิมที่ใช้เวลาเดินทางด้วยรถยนต์เกือบ 8 ชั่วโมงก็จะเหลือเพียง 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นทำให้การไปมาหาสู่กันง่ายขึ้นธุรกิจต่างๆก็จะเติบโตตามไปด้วย อีกมิติหนึ่งที่สำคัญคือการเชื่อมโยงระหว่างประเทศ การที่เส้นทางนี้เชื่อมเข้ากับรถไฟจีนลาวทำให้ไทยกลายเป็นจุดเชื่อมกลางของภูมิภาค สามารถขนส่งสินค้าโดยรถไฟจากท่าเรือแหลมฉบังในภาคตะวันออก ผ่านกรุงเทพมหานครขึ้นไปยังลาวและต่อไปยังจีนได้โดยตรง ลดต้นทุนโลจิสติกส์และเวลาการขนส่งอย่างมหาศาล อีกทั้งยังสร้างความมั่นใจให้นักลงทุนจากต่างประเทศว่าไทยคือประตูเศรษฐกิจของอาเซียน ในปี 2026 เมื่อโครงการระยะที่ 2 เสร็จสมบูรณ์และเปิดให้บริการเราจะได้เห็นภาพการเดินทางที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง คนไทยจะได้สัมผัสการเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงที่ทันสมัยที่สุด เชื่อมโยงระหว่างเมืองใหญ่ทั้งในไทยและต่างประเทศ เทคโนโลยีการเดินรถที่ใช้เป็นระบบไฟฟ้าทำให้ลดการปล่อยมลพิษทางอากาศเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าการใช้รถยนต์หรือเครื่องบินในระยะทางใกล้ถึงปานกลาง สำหรับตัวขบวนรถไฟเองจะออกแบบตามมาตรฐานของรถไฟความเร็วสูงจีน CRRC มีความหรูหราสะดวกสบายมีทั้งชั้นมาตรฐานและชั้นธุรกิจที่รองรับความต้องการที่แตกต่างกัน เบาะที่นั่งกว้างขวางระบบควบคุมอุณหภูมิและแสงสว่างที่ออกแบบมาเพื่อความสบายสูงสุด การบริการบนขบวนก็คาดว่าจะมีทั้งอาหาร เครื่องดื่มและสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วน จุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือเมื่อเส้นทางนี้เปิดใช้บริการจะมีการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวในภูมิภาคอีสานให้คึกคักมากขึ้น นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติสามารถนั่งรถไฟความเร็วสูงมาลงที่ขอนแก่นหรืออุดรธานี เพื่อเดินทางต่อไปยังแหล่งท่องเที่ยวต่างๆได้สะดวกขึ้นเช่นบึงกาฬภูเรือหรือแม้กระทั่งข้ามไปเที่ยวเวียงจันทน์ในลาวได้อย่างง่ายดาย โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการเดินทาง แต่เป็นก้าวสำคัญที่สะท้อนถึงการพัฒนาประเทศทั้งระบบ ตั้งแต่การถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างงานให้กับแรงงานไทยการพัฒนาทักษะวิศวกรและช่างเทคนิค ไปจนถึงการยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศในสายตาประชาคมโลก แน่นอนครับว่า โครงการใหญ่อย่างนี้ย่อมมีทั้งเสียงสนับสนุนและเสียงวิจารณ์ บางฝ่ายกังวลเรื่องต้นทุนการก่อสร้างที่สูงมาก การลงทุนจำนวนมหาศาลจะคุ้มค่าหรือไม่ แต่หากมองในระยะยาวการมีโครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมโยงภูมิภาค และการลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งสินค้าก็อาจกลายเป็นการลงทุนที่สร้างผลตอบแทนมหาศาลในอนาคต ลองนึกภาพว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า การเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปยังหนองคายใช้เวลาเพียง 3 ชั่วโมงเศรษฐกิจชายแดนเฟื่องฟูขึ้นทันตา การค้าข้ามแดนกับลาวและจีนเติบโตอย่างต่อเนื่อง เมืองต่างๆ ตลอดเส้นทางกลายเป็นเมืองศูนย์กลางใหม่ขององค์การลงทุนและการศึกษา นี่คือวิสัยทัศน์ที่โครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพมหานครหนองคายจะมอบให้กับประเทศไทย ปี 2026 จะเป็นปีที่น่าจับตามองอย่างยิ่งสำหรับวงการคมนาคมไทย เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูง ที่ไม่ใช่เพียงเชื่อมโยงเมืองกับเมือง แต่ยังเชื่อมโยงประเทศกับประเทศ เชื่อมโยงผู้คนเศรษฐกิจและวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน สุดท้ายนี้รถไฟความเร็วสูงไทยจีนเส้นกรุงเทพมหานครหนองคายระยะที่ 2 ไม่ใช่เพียงโครงการขนส่งแต่เป็นการสร้างอนาคตเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ศูนย์กลางการคมนาคมระดับภูมิภาค และพร้อมที่จะเชื่อมโยงกับโลกในศตวรรษใหม่